สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูตาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียนต่อเนื่องจากเรื่องอาการไล่น้ำหนักสีนะคะ ที่เราเรียนกันไปวันนั้นเนาะ การไล่น้ำหนักสีจะมีอยู่สามระดับนะคะ ระดับที่หนึ่งก็จะอ่อน ระดับที่สองก็คือระดับกลางก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ระดับที่สามก็จะเข้มสุดเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ ขั้นตอน การลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวนะคะะ ที่ มันจะมี ลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียว แล้วก็ลงแบบสองสี ลงแบบสามสีนะคะ วันนี้เราจะเรียนแค่หนึ่งสีก่อนเนาะ ขั้นตอนการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวนะคะ จะมีอยู่สามระดับสังเกตไหมคะ จะมีสาม สามภาพเนาะ ภาพอยู่สามภาพนะคะ เป็นภาพรูปช้าง อ่ะ นี่ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง ระดับที่สามนะคะ ทีนี้เรามาดู การลงน้ำหนักแสงเงาเพียงสีเดียว ระดับที่หนึ่งเนี้ยเราจะลงแบบไหนนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะคะ การวาดน้ำหนักแสงเงาโดยใช้สีเพียงสีเดียว เริ่มจากการเลือกสีที่มีน้ำหนัก อ่า เริ่มจากการเลือกสีที่มีน้ำหนักนะคะ นี่ เช่นสีน้ำตาลนะคะ และกำหนดทิศทางของแสงเงาให้ชัดเจน ในภาพนี้ก็จะให้แสงเข้าจากทางซ้ายเนาะ นี่ เห็นไหมคะ สังเกตไหมบริเวณนี้นะคะ นี่ มาจากฝั่งซ้ายนะคะ ตรงนี้เลย แสงเข้ามาจากทางนี้ค่ะ นี่ เข้ามาจากฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจึงระบายสีที่มีความเข้มระดับหนึ่งคร่าวๆในส่วนที่เป็นเงา นี่ ระบายคร่าวๆอ่อนๆก่อนนะคะ สังเกตดูซิสาม สามระดับนี้ความเข้มของสีจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ และเว้นสีขาวในส่วนที่เป็นแสง นี่บริเวณนี้ค่ะ เนี่ยที่เป็นแสงมา เนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ ทีนี้มาดูในระดับที่สอง อ่า ระดับที่สอง ให้ทำยังไงต่อเนาะ หลังจากนั้น นี่ระดับที่สอง หลังจากนั้นเพิ่มน้ำหนักของสีน้ำตาลโดยผสมสีให้เข้มในระดับที่สองนะคะ นี่ให้เพิ่มระดับสีขึ้นมา เพิ่มน้ำหนักสีนั่นเอง ระบายทับเงาที่ระบายไว้ในขั้นแรก ระบายทับเงาที่ระบายไว้ในขั้นแรกนะคะ เพื่อเพิ่มน้ำหนักของเงาในด้านที่ไม่ถูกแสงหรือถูกแสงน้อยมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ในระดับที่สอง สังเกตเห็นไหมคะเนี่ย ตรงงวงช้างตรงนี้จะมีสีเข้มเพิ่มมากขึ้นเนาะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ยังอ่อนอยู่เลยเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าภาพที่หนึ่งนี้คือแบบไม่มีแสง ไม่มี สีเลยนะ มีแต่ว่าอ่อน อันนี้ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยในระดับที่สองนะคะ ทีนี้มาดูระดับสุดท้ายคือระดับที่สาม คือภาพนี้นะคะ อ่า ระดับที่สาม เราจะต้องระบายยังไง ลงน้ำหนักเงาขั้นที่สาม เพื่อให้ภาพมีน้ำหนักและเห็นแสงชัดเจน ขั้นที่สามนะคะ ผสมสีให้เข้มในระดับที่สาม ระบายทับเงาขั้นที่สอง นี่ ระบายที่เดิมนั่นแหละค่ะ นั้นระบายทับลงไป โดยเน้นในส่วนที่ลึกและถูกแสงน้อยให้เข้มมากกว่าส่วนอื่น ยกตัวอย่างเช่น ใต้ขา ขาหลัง อืม ส่วนที่เป็นสีขาวให้เว้นการระบายสีไว้เช่นเดิมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วจึงลงสีพื้นหลังด้วยสีที่มีความเข้มในระดับสอง เพื่อเน้นภาพให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพทั้งสามระดับเลย นี่ ลองสังเกตดูนะคะ จะมีความต่าง อันนี้ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง แล้วก็ระดับที่สามนะคะ อ่า ระดับที่สามจะให้เรา เราเน้นบริเวณใต้ขาตรงนี้ แล้วก็หลังขานะคะ อ่า สำหรับวันนี้ครูมีการบ้านให้เราทำเนาะ แต่สัปดาห์ที่แล้วไม่มี สัปดาห์นี้มีนะคะ การบ้าน เดี๋ยวเรามาดูที่การบ้านนะคะ อ่ะ การบ้านนักเรียนก็เขียนหัวข้อไปแบบนี้เลย ขั้นตอนการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวนะคะ เสร็จแล้วให้ขีดเส้นแบบนี้ แบ่งเป็นสามล็อก เนี่ย หนึ่ง อันนี้ล็อกที่หนึ่ง ล็อกที่สอง แล้วก็ล็อกที่สามนะคะ เพราะว่าภาพของเรานี่มีอยู่สามภาพใช่ไหมคะ สามภาพก็คือสามระดับนั่นเอง แต่เป็นภาพเดียวกันนะคะ ทีนี้ภาพที่หนึ่ง ให้นักเรียนวาดภาพที่ครูให้ตัวอย่างไปเลยเมื่อกี้ที่เราเรียนกันไปเลย ให้วาดภาพช้างเลยนะคะ นี่ช้าง อันนี้ก็ช้างเหมือนกัน นี่ช้าง อันนี้ก็ช้างเหมือนกันนะคะ เหมือนกันทั้งสามภาพเลย ช้างเหมือนกันนะคะ ทีนี้แตกต่างกันที่ตรงไหน แตกต่างกันที่ขั้นตอนการลงสีนะคะ อ่า ให้นักเรียนลงสีตามนี้เลย นี่ สีตามนี้เลยนะคะ ให้เลือกเป็นสีน้ำตาลเนาะ อ่า จะได้ดูชัดเจนแล้วก็สวยงามนะคะ ให้นักเรียนเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ทำอันนี้มานะคะ สำหรับวันนี้ก็ ก็เอาแค่เรื่องเดียวก็คือการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวนะคะ ส่วนสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีสองสีนะคะ สองสีเนาะ แต่สำหรับวันนี้เอาแค่สีเดียวก่อน แล้ววันนี้เราก็เดี๋ยวพบกันเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ